ได้เลย
ลูก ลูกอันนี้มีหลายอยู่บ่
เอ็ดแนวนี้นะ นี่นะ เออ
เคยได้ที่หนึ่งนะไปเลยว่ะ
โอ้แนวนี้ก็ปวงเนาะ อืมเสียบ นี่คือสมมุตินะ
ของจริง
แท่นแท่นต้นกล้วยพันนิกาเบ็ดเร็วเซลอยู่เด้อ
อันนั้นก็แล้วแต่อันนั้น
ว่าสิบ่ทันมีเพื่อโจกในช่วงนี้เนาะ
เก็บของที่สั่งนะคะ
พอดีเฮาแล้วเฮ็ดแต่ตอนแรก แก้วกับแก้ม
เพื่อหมู่ได้ เออ มันยากเขาว่าเอามาสองเขาว่าเขา
บางคนเป็นอาหารขนมมันติด
ออกมา มันก็เป็นอย่างนี้วะ
จะเอาลูกใส่น้ำหนัก
เป็นปันคนเอ็ดกระทงบุก
เรียงลงไปเรื่อย
ห่อสูงห่อต่ำ
คอยบ่ยังไงได้เขาพูดเบาได้
โลละเจ็ดสิบบาท
แกงหน่อไม้ก็มีบาทนี้ ปลาเผา มาได้แต่พ้นเราถือเลยเด้อ
เอาบ่วงมันอยู่
เขาใส่ถ้วยแล้วแกงปลานี่ต้มปลานี่ ทอดใส่กัน
เดี๋ยวเอาพออิ่มได้
ตอนนี้กำลังกินบ่
ร้านตามใจกูเลยเนาะ ขายนี่เดี๋ยวกูขายเนาะ เวลาผู้ขายอย่าสู้
ไม่ได้ลิ้นเด้อติ
เด่นจ้า
มันกระแคบและบ่อนทางลงมันก็บ่ได้นะ
สี่ไปต่อ เอามาเอามา ไปต่อข้าเจ้าอยากได้อะ
บ่ได้ห้าวเฮาเฮาบ่มีเงิน
ป้าน้ำน้ำดี
มันมีของมันอยู่แต่ห้าว
ผู้ใหญ่กินอะไรก็ร้องอืดเด้อ
กล้วยเกี๊ยบนะบ่เออ กล้วยงามไหม
ว่านเลยนะ
ไปหากล้วยนะ เอาไว้แล้วว่าของแข็งนะ
เรียบร้อย
แต่ก้อนเมียนแล้วบ่หนูเมียนแล้วเด้อของหนูเด้อ
ใส่กระทงหนู กระทงหนูตรงไหน
จักแล้วของเติอยู่เตแนมเอาบ่แม่นของหน้า
นี่
เรียกซี่ซี่
หันบ่
กระทงตะดุยอยู่พี่เดินอยู่
บ่บ่ซี่ได้บ่ เรียกกระทงน้อยซี่ได้บ่
เรียบร้อยแล้วครับ